เดินขึ้นไปกับมัคคุเทศก์อ่า
ไทยไทยชัยนนท์ครับ ไทยเดชาวัฒน์
ไทยเดชวัฒน์
โอ้โห
โอ้โหอะไรครับ
เราจะยอมคนแก่ไม่ได้
คนแก่ขึ้นไปถึงก่อนแล้ว
เราวัวคุยกันเลยครับ
เป็นทริปวาวุ่นวัยรุ่นเขาสมอคอนทริปหนึ่งที่ได้ทั้งสาระความรู้และความสนุกไปพร้อมๆกับน้องๆไกด์นำเที่ยวท้องถิ่น
ใช่
ไม่ต้อง
วัยซุกซน
ภารกิจคอมพลีท เย้
ที่นี่วัดเขาสมอคอน วัดเก่าแก่โบราณที่มีหลักฐานยืนยันความเป็นมาในอดีตตั้งแต่สมัยอยุธยามาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เดิมเขาแห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยแม่น้ำลพบุรี จะเดินทางได้เพียงทางน้ำทางเดียวเท่านั้น เขาสมอคอนมีถ้ำซึ่งเป็นที่อยู่ของสุกะทันตะฤาษี อาจารย์ของพระเจ้ารามคำแหงมหาราชหรือพ่อขุนราม และพระยางำเมืองกษัตริย์เมืองพะเยา และที่เป็นไฮไลท์ของวัดนี้คือรูปปั้นหนุมานยืนแบกเขา ซึ่งมีที่มาจากเรื่องราวในรามเกียรติ์ รับชมความสนุกและสาระทางประวัติศาสตร์ไปพร้อมกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังขับรถมุ่งหน้าไปยังวัดเขาสมอคอนนะคะ ไปแบบฝนฝนเลยไม่รู้ว่าข้างหน้าฝนจะตกหรือเปล่าเมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว แต่ตอนนี้แบบโอ้ฝนตกหนักมาก เดี๋ยวเราไปดูกันไปลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าจุดหมายปลายทางของเรา จะเจอฝนไหม ไปกันเลย
การเดินทางจากบ้านใหม่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เราใช้ถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งวิ่งยาวๆเลย แต่ถ้าคำนวณระยะทางจากตัวเมืองลพบุรีประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรเองค่ะ สามารถที่จะปักหมุดวัดเขาสมอคอนได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า สถานที่ในลพบุรีนะคะ วันนี้ใหม่อยู่ที่วัดเขาสมอคอนนะคะ ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะคะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ เรื่อยมาจนอยุธยานะคะ จะมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันในวัดเลยค่ะ
เข้ามาด้านในบริเวณวัดจะมีลานจอดกว้างๆตรงเชิงเขารูปปั้นหนุมานตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระด้านในกันก่อนค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปไหว้พระ ในวิหารนะคะ นี่ไหว้ตรงไหนก่อนข้างในก่อนเหรอ
ภายในวิหารหรือหอบุรพาจารย์แห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อพุทธสำริดพระศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่คู่วัดแห่งนี้ ซึ่งสันนิษฐานว่าหล่อขึ้นเมื่อสมัยอยุธยา เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเสด็จมา ณ วัดเขาสมอคอนแห่งนี้ ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดท่านได้กราบไหว้หลวงพ่อสำริดองค์นี้ด้วยค่ะ ส่วนองค์ด้านหลังเป็นองค์จำลองที่ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถัดมาด้านนี้เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักขึ้นจากไม้ ในสมัยตอนปลายอยุธยา หรือสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ด้านขวามือนี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกงจันทสโร และโกศใส่กระดูกของท่าน ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้สักการะบูชาค่ะ ท่านเป็นผู้บุกเบิกและสร้างวัดแห่งนี้ เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ตอนที่รัชกาลที่ห้าเสด็จมาได้กราบไหว้หลวงพ่อกงด้วยค่ะ ซึ่งท่านมรณภาพตอนอายุร้อยกว่าปีเลยค่ะ รูปปั้นและสังขารในโลงแก้วหลวงพ่อบุญมีอิสโร เจ้าอาวาสองค์ที่สอง และพระอธิการฉลวยกัลยาโนเจ้าอาวาสองค์ที่สาม พระครูพิมลจริยาภรณ์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันวัดเขาสมอคอน ท่านได้เมตตาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดและตำนานหนุมานแบกเขา
สมัยประมาณประมาณสมัย
ให้เราฟังด้วยค่ะ
สมัยลพบุรีเนี่ยเราโว้ลพบุรีสมัยนั้น พอห่างกันเสร็จแล้วปุ๊บก็อันนี้ก็เลยเป็นเป็นเป็นที่เรียกเป็นที่อาจารย์ของพระนางจามเทวี
ภายในนี้มีตู้จัดแสดงวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยหลวงพ่อบุญมี บางอย่างก็ให้เช่าบูชา และบางอย่างก็อนุรักษ์ไว้สามารถรับชมได้อย่างเดียวค่ะ
อะไรนะ
จากการคาดเดาผมน่าจะรู้ว่าพี่อายุเท่าไหร่
พี่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบ
พี่อายุยี่สิบ โอ้โห
ที่เชียงใหม่พี่อยู่
เก่งว่ะ
หกสำโรง แต่พี่ไปทำงานกรุงเทพ จะไปทำงาน
โอ้ยน้องไปดูในในไหนมา
ไม่ครับพี่จากรู้จัก
รู้จักตรงเนี้ย
เอ้า เอ้า โอ้โห รู้ประวัติหมดเลยแบบมากุเทศปะ
ปะ
ลองทำ
ไป
เอาคุณยายไปด้วยครับ
เอาไปสิ ยายจะต้อง
ที่พี่บอกผมไปให้ผมพาใช่
ยาย
แซ่อยู่
ไหมครับ
ยายยังหนุ่มเนี่ย
ยายยัง
ให้ผมพา เยี่ยมเลยอย่ายิบ
ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวที่ถ้ำพระนอนนะคะเข้าไปชมถ้ำพระนอน
ครับ อันนี้ใช้เป็นหินศิลาแรงนะครับ
ด้านล่าง
ประมาณ ยี่สิบเก้าครั้งครับ ข้างบนจะเป็นรูปปั้นของพ่อรอห้าครับ ที่ท่านเคยเสด็จประพาสมาเมื่อ
อืม
สี่ พฤศจิกา ปี สองสี่สี่แปด ครับ ท่านมามอบเงินบูรณะให้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทในสมัยก่อนครับ ตีไปตอนนี้ประมาณ สองล้านห้าครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทในสมัยรัชกาลที่ห้าอืม
ค่าเงินในสมัยก่อนครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ
สองล้านห้าประมาณครับ
สองล้านห้าโอ้
ตอนนั้นพอเราห้ามาท่านเสด็จมาทางพระชลมาศ พระชลมาศนี่ก็คือเรือครับ
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยรอบรอบวัดนี้จะเป็นแต่น้ำครับ
อืม
เออ
น้ำอันนี้เป็นหมู่เกาะกลางน้ำครับ
อืม
แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยนาครับ
น้ำไปไหนหมดเนาะ
ก็มีเขื่อนภูมิพลครับ
อืมน้ำ
เขื่อนของพ่อรอเก้าครับ
เขาก็ปรับพื้นที่เป็น
เป็นนา
พื้นอ่าเป็นนา
ไม่รู้ ไป ทางขวามือนี่เป็นพระนอนนะครับ เป็นพระปางสายญาตินะครับ
เราต้องใส่รองเท้าลงหรือถอด
ใช่ครับใส่ใส่รองเท้าลงครับ
อันนี้สร้างเมื่อ
อันนี้ เมื่อปีสองสามสี่ศูนย์นะครับ
ของพ่อนอน
ว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วครับ
สร้างในสมัยพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับ
หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งครับ
ชื่อเล่นของท่านชื่อว่าทองด้วงครับ
อืม แม่ไปมั่งไหว้พระ
ลำตัวของท่านยาวประมาณสิบเมตรครับศีรษะของท่านนี่จะชี้ไปทางทิศเหนือครับเศียรของท่านครับ เป็นพระประจำวันอังคารครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเอ้ย
สามร้อยหกสิบห้าวันลูก
แม่หมายถึงผู้ติดตามในช่องเหรอครับ
ไม่ เท่าไหร่เหรอ
YouTube เหรอ
ใช่ยูทูบครับ
อ่ะ
อ่ะ TikTok พี่ก็ทำนะ
ผมเพิ่งเข้าไปติดตามเมื่อกี้ครับ
อ่า
TikTok พี่ก็ทำนะ ใช่ครับ
ไม่ใช่ช่องเดียวกัน
ทำหมด
ชื่ออะไร
เลยใช่ไหม
ลงมาได้เลยครับพี่อายุสามสิบสี่จริงๆครับ
นี่พระประจำวันเกิด
ยี่สิบห้าพี่
ใช่ <laughs> พี่อายุสามสิบสี่
ยายยายโกหก
ผมไม่เชื่อนะครับ
งั้นหนูว่าเดาที่ว่าพี่อายุเท่าไหร่
ก็ยี่สิบต้นๆนะครับยี่ปลาย
อะไรอะไรจะขนาดนั้นนะลูก
แล้วก็ลง
ๆก็หน้าพี่เขายังไม่แก่เลย
อืมพูดดีมากเลยน้องอ่ะ <laughs> ไฟสวยมากเลย
โอ้โหใครอ่ะ
อันนี้ไฟมันหลอกตานะครับค่อยๆลงครับ
อืม
ลงมาก่อนเลย แล้วก็
มีทางนั้นเนาะ เก่งต้องถอดรองเท้า
ไปไป
เอาถอดไหม
ไม่ต้องถอดก็ได้มันเปิดแล้ว
เดินเข้าถ้ำมาไม่ลึกนัก เราจะพบโถงถ้ำแรกมีรูปปั้นของสุกะทันตะฤาษี ซึ่งในประวัติศาสตร์จากหนังสืออัครานุกรมภูมิศาสตร์ฉบับราชบัณฑิตยสถาน กล่าวว่าเขาสมอคอนเป็นที่อยู่ของสุกะทันตะฤาษี อาจารย์ของพระเจ้ารามคำแหงมหาราช หรือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัย และพระยางำเมืองกษัตริย์เมืองพะเยา ซึ่งน่าจะเป็นราชวงศ์หนองแซ โยนก เชียงแสน ทั้งสองพระองค์เมื่อทรงพระเยาว์ได้เสด็จมาศึกษาศิลปวิทยาที่เขาสมอคอนแห่งนี้ และยังมีราชวงศ์อีกหลายพระองค์ที่เสด็จมาเรียนที่นี่ อาจจะเรียกได้ว่าณเวลานั้น เขาสมอคอนแห่งนี้เป็นวิทยาลัยหรือเป็นตักกศิลาแห่งแรกของไทย
ถอยจำ ถอยถอย นี่เป็นพระแม่ธรณีใครวะ อันนี้เป็นพระรอดละโวนะครับ เพราะว่าดูจากสีหน้าของท่านนี่ก็เป็นแบบว่าเหมือนลิงครับ
คล้ายๆลิง ข้างบนจะเป็นพระนาคปกครับหรือว่าพระประจำวันเสาร์ครับ
อันนี้เป็นพระราหูอมจันทร์ที่เหลือครึ่งตัวนะครับ
นี่ทำเขาไปลึกแม่หนู
ไม่ลึกครับ
ไม่ไม่เลยครับ
อ่า
ตรงนี้เป็น
ทำเมื่อกี้ยังติดอยู่เลยเนี่ย
พระแม่พามณีจามเทวีนะครับ
ท่านเป็นผู้เหมือนหัวจากกรุงละโวครับ
เจ้ากรุงละโวเนี่ยได้ส่งพระแม่พามณีจามเทวีเนี่ยไปเลี้ยงกับพ่อปู่ฤาษีสุกาทันตานะครับ เพื่อมีวิชาเนี่ยเอาวิชาเนี่ยไปปกครองเมืองของท่านครับหรือว่าเมืองหริภุญชัยครับ
อืม
นครเมืองลำพูนในปัจจุบันครับ
อันนี้ท่านถืออะไรบ้างเนี่ย
ก็ถือเป็นหอยสังกับดอกบัว
ดอกบัวที่ลำพูนนี้จะถือเป็น
มีด่างครับ
ดาบกับดอกบัว
อ๋อแต่ละที่เขาปั้นไม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่จะไม่เหมือนกันครับ เหรียญอะไรต่อเหรียญอะไรเราแยกไม่ได้เลย
เป็นทะเลสาบ
อันนี้เป็นพระปู่ฤาษีทั้งปวงนะครับ หรือเป็นฤาษีร้อยแปดพระองค์
อยู่จังหวัดระยอง
แล้วข้างบนนั้นเป็นถ้ำเข้าไปลึกไหม หรือว่ามีแค่นี้ที่เราเห็น
มีแค่ตรงนั้นนะครับเข้าไปสุด
ข้างบนเป็นสุดแค่นั้นนะครับ
อ๋อมีช่องช่องเข้าไปนี่
ไม่เข้าไปได้นะครับแต่เข้าไปนี่ก็จะไม่ได้กลับมานะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็วบลงไปใต้ถ้ำครับ
อ๋อมันเป็นไอ้นี่เหรอเนินเหรอ
มันเป็นเหวมันเป็นผา
พี่ขึ้นไปได้ไหม
ขึ้นได้ครับ
มันเป็นอะไรนะ
เป็นเหว
เขาเป็นเฮลเป็นเฮล
ระวังศีรษะด้วยนะครับ
เดี๋ยวลงไปน่ะ เดี๋ยวไม่ได้ขึ้นมา
ไม่มีแล้วค่ะ
อืมด้านนี้เป็นถ้ำ เป็นช่องถ้ำ อืม ตรงนี้ด้านในเป็นเหวนะคะแต่มืดมากมองไม่เห็น แต่ลองเปิดไฟลองเปิดแฟลชก่อน อ๋อเดี๋ยวนะข้างในมันมันเป็นแบบช่องช่องไปพี่ไม่เห็นมันเป็นเหวเลยเป็นแบบ
ไม่ครับถ้าเข้าไปอีกมันจะเป็นครับ มันจะเป็น
เป็นเฮล
ถ้าเข้าไปอีกใช่ไหมครับมันก็จะวบลงไปครับ วบเข้าไปลึกอีกครับ
อืมตรงช่องไหนอะ
ห้องพี่
เต็มที่เลย
ปกติมันจะไปได้อีกครับแต่เขาแบบมันบังถ้ำไปแล้ว
เดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงพี่ไว้นะครับ นู่นนะ
พี่เห็นมันเป็นดิน เป็นพื้น
เออมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ย
มันมีทางทาง
เออ
ฝั่งนี้ครับพี่
มัน
นี่ตัน
เออมันไม่เป็นไรนี่หว่า
ไม่เคยเข้ามาดูใช่ไหม
ตอนแรกตอนแรกมันเป็นมันเป็นเหวลงไปเลยครับแต่ตอนนี้น่าดินน่าจะกลบไปแล้ว
เออ
ใช่ตอนแรกมันเป็นเหวมันเป็นเหว
ศีรษะพี่ โคตรลึกอะ
อืม
เคยโยนหินเข้าไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
เออ ตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันเป็นเหว อ๋อ มันเป็นตันแล้ว ดินมันน่าจะตื้นขึ้นมา
อ๋อเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่มาไม่ใช่มาไม่มา
หัวนะพี่
ครับ
นี่นี่มีป่องเลย
มาดูไปไหม
อืม
ความจริงถ้าทำจริงมันต้องแบบนี้นะเจ๊
มาก
ไม่
และ
กัน
และนักน้องจะเป็นนักมวยอยู่เนี่ย
มาค้างคาว
เห็นไหม
เห็น
เทิร์นคืออะไรครับ
เทิร์นก็คือไป
ก็คือเทิร์นกับเอาเครื่องใหม่
เอาเครื่องใหม่ ใช่ แล้วก็จ่ายตังค์เพิ่ม
แต่เราก็ต้องเพิ่มเงิน
อืม
แต่ราคาก็จะลดลง
ใช่
จากอันเก่า
ขายไป
ระหว่างที่ใหม่เผลอคุยกับน้องๆนะคะ คุณแม่ก็ไปกวาดโถงถ้ำแล้วนะคะ ตรงบันไดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยคุณแม่กันค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปร่วมกันสักหน่อยค่ะ
กดไลค์ กดไลค์ โอเค ได้
มีคนกดถ่ายเราแล้ว
อันนี้กำลังจะขึ้นไปที่เจดีย์ชื่อ
ผมไวกว่า
ค่อยๆขึ้นก็ได้ แปดสิบเอ็ดขั้น
ขึ้นไปกับปีใหม่กันบอ
ไป
ฝึกฝึกกล้ามเนื้อ
เนี่ยกู
อืม
นี่เป็นแถวพระนอนนะครับ
อ๋อ
เนี่ยกูไปนั่งตรงนี้พิมพ์
ในช่องลงไป
ไข่
ใครถาม
ที่พระนอน
มาแล้ว
ที่เราลงไปเมื่อสักครู่นะคะ
มาใจที่
ไอ้ใหม่โดนกูเว้ย
ไป โอ้ บันไดชัน
เหมือนเราหมดทหารอะ
บันได
ไฟฟ้าขึ้นอ่ะ
บันไดชันมากเลยทุกคน
อ๋อขวดขวดขวดเอาอีชิใครวะ
อ๋อที่เราได้
นี่นี่เห็นสีดอกไหมล่ะ
นี่เป็นมณฑปที่กรมศิลปากรสร้างครอบเจดีย์องค์สีดำไว้นะคะ เจดีย์เก่าแก่นะคะ ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเคยเสด็จมาดังรูปนี้นะคะ
เจอแล้ว ถึงแล้ว
นี่คือองค์เจดีย์ทรงลังกาย่อมุมไม้สิบสอง ทำบัวกลุ่มรองรับองค์ระฆังเอาไว้ ซึ่งเป็นรูปแบบของเจดีย์ที่นิยมสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยามาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ในอดีตเป็นเจดีย์องค์สีดำที่เราเห็นในรูปประวัติศาสตร์ ตอนนี้กรมศิลป์ได้สร้างมณฑปครอบเอาไว้ ทำให้เราจะต้องเข้ามาชมเท่านั้นนะคะ ถึงจะเห็นองค์เจดีย์ด้านใน
เอาอย่างนี้ไหมพี่แล้วเออน่ะกูเป็นคนได้ แล้วก็
ควายทอง
ใช่กูเป็นคนได้
จากยอดเจดีย์นี้เราสามารถมองไปยังรูปปั้นหนุมานแบกเขา ข้างบนนี้ลมเย็นสบายวิวก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ลงมาตรงนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ที่ในสมัยนั้นท่านบริจาคเงินไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท เพื่อบูรณะวัด หรือเทียบเท่าตอนนี้ประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทณ ปัจจุบันค่ะ
นี้เราจะขึ้นไปดูหนุมานด้านบนแล้วก็ชมวิว
อ๋อ
จากด้านบนนะคะไป
รูปปั้นหนุมานยืนแบกเขาถือเป็นจุดไฮไลท์ของวัดเขาสมอคอน ซึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเด่นบนยอดเขาสีขาวกลางทุ่งนา มีที่มาจากเรื่องราวในรามเกียรติ์เล่าว่าพระลักษณ์ถูกหอกโมกขศักดิ์ต้องให้หนุมานไปเก็บต้นสังกรณีและตีชวา มาทำเป็นยาพอกจึงจะหาย และจำเป็นต้องกลับมาให้ทันก่อนพระอาทิตย์ขึ้น หนุมานจึงเหาะไปยังเขาสัพพยาแต่ยังหาไม่พบและเป็นเวลามืดแล้ว เลยเกรงว่าจะรุ่งสางเสียก่อน หนุมานจึงคอนเอาภูเขาทั้งลูกนั้นมา เมื่อถึงยังที่แห่งนี้เกิดไฟไหม้กลางทุ่ง ทำให้หนุมานมองเห็นต้นสังกรณีและตีชวา จึงใช้หางพันเอาต้นสมุนไพรนั้นไว้ และทิ้งภูเขาลงเพื่อดับไฟ และนี่ก็เป็นที่มาของรูปปั้นนี้นั่นเองค่ะ
หมู่บ้านเขาสมอคอน นี่อยู่ทางด้านล่างวัด
จากตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะมองไปเห็นยังมณฑปที่ครอบเจดีย์ที่เราขึ้นไปดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เดินขึ้นไปกับมัคคุเทศก์อ่า
ไทยไทยชัยนนท์ครับ ไทยเดชาวัฒน์
ไทยเดชวัฒน์
โอ้โห
โอ้โหอะไรครับ
เออจะยอมคนแก่ไม่ได้เลย
คนแก่ขึ้นไปถึงก่อนแล้ว
เรามัวคุยกันไงครับ
ใช่
ยังสงสัยกำแพงไม่ห่าง
คุยให้ บอกว่า
เท่าไหร่นะ กี่ขั้นนะ ขึ้นไปถึงบน
ร้อยเก้าสิบสี่ครับ
ร้อยเก้าสิบสี่เองแม่
ถ้ารวมทั้งหมดนะครับ
ห้าร้อยขั้นแม่ยังขึ้นไปแล้วเลย
ไม่ถึงสองไม่ถึงสองเปอร์เซ็นต์ของเขาวงพระจันทร์
เออ นิดเดียวเอง
ว่าเขาวงพระจันทร์กูขึ้นรถตายแน่
คุณแม่ไม่ขึ้นมา บอกว่า
อยากลองขึ้นเหมือนกันเว้ย
กลัวความสูง
แกพี่ไปพี่ไปให้เขาขึ้นเลย
พี่เจก็ขึ้น
รออยู่ตรงครึ่งทางนะคะ
ตอนนี้เราขึ้นมาเกือบจะถึงด้านบนสุดแล้วนะคะ เหลือบันไดอีกหนึ่งช่วงที่เราจะต้องขึ้นไปต่อค่ะ
ครับแต่ก่อนตรงนั้นประวัตินะครับ
ทำช้างเผือก
จะเป็นลานประหารครับ
วัดถ้ำช้างเผือก
ใช่ผมในกล้องพี่ไกลมากเลย
ใช่ครับ ก็จะ ประวัติก็จะมีคนจะมีช้างเผือกนี่ไปตายในถ้ำ
พี่ลองซูมซูม
ซูมนี่เห็นคนเลยนะ
สูงนี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใช่เหรอครับมาตูนถึงเท่าไหร่อะ
ยัง
อ๋อ ตรงนั้นเป็นลานประหารในอดีต
อยู่ข้างล่างครับ
ในสมัยรหกครับ
พี่ลองลองฝั่งนี้ครับ
อ๋อ
พี่ครับเดินดีๆนะครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็จะมีรังแตนมาสร้างตรงนี้ครับ
อ๋อ
จริงไม่ได้ด่า
ไก่เกาตูด
โอ้ ตรงนี้ทางชันดีแล้วยายไม่ขึ้นมา
ไม่ได้ยินเราคุยกันอยู่สองคน บอกไก่ไก่เกาตูดแล้วก็โชคเดินไม่ตูดอ่ะ
จากป่าทำมาแล้ว
<laughs>
อะไร
มีคนมาเที่ยวเยอะไหมปกติเสาร์อาทิตย์
มาเรื่อยๆนะครับ
อืม โอ้ อืม ยอดเขา
อยากลอง
ยังไม่ถึง
ไหนวะ
ในที่สุดคุณแม่ก็ค่อยๆเดินขึ้นมาจนถึงด้านบนนะคะทุกคน ตามความเชื่อเขาว่าหากจะขอพรหนุมานให้ขอที่บริเวณปลายหางของหนุมานค่ะ เพราะว่าหางหนุมานนั้นมีฤทธิ์มาก
อันนี้สามารถเดิน มาข้างๆหนุมานได้นะคะ เราไม่มีเหมือนเขายังไม่ได้สร้างที่กั้นนะทุกคน แต่ก็ระมัดระวังนิดนึง นี่ นี่เราอยู่ใกล้หนุมานเลยนะคะทุกคน
พี่กลัวความสูงไหมครับ
ไม่เอาดีกว่า
กลัว
ไม่อยากเสียตังค์อะดิ
เฮ้ยแต่ตรงนั้น
เขาน่าจะสร้างที่กั้นเนาะ มันแบบว่า
ใช่ครับมันเสี่ยงมากเลยครับ
อะไรอ่ะ
เออ มันอันตราย
พี่ไม่ต้องตรงนี้ดิ
เดี๋ยวผมจับกระเป๋าพี่ไว้ครับ
ไหนไหน
จับไว้นี่พี่จะได้ไม่ตกนะเวลาดึงพี่จะอืดขึ้นมา
ไม่ไหว
กระเป๋าขาดเลย
โอ้ยเสียว
ผมว่าเป็นคนกลัวความสูงเหมือนกันครับถ้ามอง
อืม
แต่ถ้าขึ้นมาก็ไม่เป็นไร
ทำไมยี่สิบขาดกูหาย
พี่ลงด้วย
พี่ลงเลยครับ
พี่ครับพี่พี่ลงเลยครับไม่ต้องมาสนใจครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วมาทำตะกร้อร่วงอะ
แล้วเก็บได้ยังอ่ะ
ได้แล้วไง
ได้แล้วแต่ผมออกไม่ได้ครับแต่มันขึ้นมาไม่ได้
หน้าหินนั่งบนมัน แล้วลงมาทำไม
ลงมาติดตะกร้อ
โดนติดเขาไม่ได้ล่ะ ดึงดึงกูไปด้วยเลยแหละ
โดนติดเขา
พี่โดมปกรณ์
โดนปกรณ์ลำ
โดนประกรณ์ลำ ทำไมพี่ ไม่เก็บนะ
ขึ้นไปไหน อ๋อ เดินขึ้นไม่ได้ติดหิน
ยังมีเวลาเล่นอีกนะ
โดดขึ้นมาโดดโดดไปโดดแล้วมั้งโดด
เดินมาแค่
โดดโดด
ลงไม่ได้หรอมีแต่หนาม
ดึงให้หน่อย ดึงกูหน่อย ลื่นนะ
ได้ไหม
ปีนเนี่ย
ใส่รองเท้าไหม
ช่วยจับไว้นะ
มาเดี๋ยวกูดึงอีกแรง
ลำบากจริง
ได้ปะ
ก็คือกินน้ำตกไปเพื่ออะไร
หนึ่ง
สอง
สองสาม
ไอ้โดมมึงไม่ช่วยอ่ะ
หนึ่ง เอามึงดีกว่าที่เหยียบให้มั่นคงก่อน
อ้วกให้มึงกระโดด
ชีวิตจะเกิด
ไอ้ใหม่ดึงกูพีมดันตูด
ชีวิต
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เฮ้ย เออเร็วเร็วมึงจะปล่อยกู เออได้แล้ว ไปจับไว้หน่อยจะล่วง
ไอ้โดม ไอ้โดม
ไหวไหมเนี่ย
มา ไม่ต้อง
ภารกิจคอมพลีท เย้
ความตื่นตะกร้อลงไปเลย
ทำไมมันไม่ทำเหมือนกูขึ้นมาวะ
นี่พีมเหรียญเนี้ย เดี๋ยว
ปิดคลิปก่อน
เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมึงเหรียญห้าบาทปกติ
ปิดคลิปก่อน เชิญชวนให้คนมาเที่ยวที่นี่สิวัดเขาสมอคอน
มาเที่ยววัดเขาสมอคอนเยอะๆนะครับ
จังหวัดลพบุรีครับอำเภอท่าวุ้ง
ประวัติศาสตร์เยอะมากครับ
โอเค
จะเจอ
แล้วก็
บ๊ายบาย
ไกด์น่ารักอย่างนี้นะครับ
แล้วก็จะมาเจอดาราดาราอย่างพวกผมครับ
<laughs> ดาราชื่ออะไรกันบ้างนะ
โดมครับผมชื่อโดม
อ่ะ
จำครับ
พีมวสุครับ
อ่ะ น้องปีใหม่โอเค
ใหม่ครับวันนี้ได้พาใหม่ดาวิกามาครับ
โอเค บ๊ายบาย
และคลิปนี้ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ใหม่เสมอมานะคะ พาคุณแม่แวะทานหมูกระทะส่งท้ายปี สุขสันต์วันปีใหม่ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไปเที่ยวกันต่อปีหน้า สวัสดีค่ะ